เกอิชา ศิลปินผู้ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง History Bite นะคะ ถ้าพูดถึงเกอิชา ทุกคนนึกถึงอะไรคะ ผู้หญิงที่สวยงาม ลึกลับ และเอ่อขายบริการทางเพศ ประโยคสุดท้ายนั่นแหละค่ะ คือความเข้าใจผิดที่ใหญ่หลวงที่สุดเกี่ยวกับผู้หญิงกลุ่มนี้ ที่ทุกคนเรียกกันว่าเกอิชา ภาพของเกอิชามักจะถูกผูกติดกับเรื่องอย่างว่า โดยเฉพาะในสายตาชาวตะวันตก แต่รู้ไหมคะว่า นั่นคือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปไกลมาก ความจริงแล้ว โลกของพวกเธอซับซ้อน ละเอียดอ่อน และเต็มไปด้วยเกียรติภูมิที่คาดไม่ถึง คำถามสำคัญของคลิปนี้ก็คือ ถ้าเกอิชาไม่ได้ขายร่างกาย แล้วจริงๆ พวกเขาขายอะไรคะ วันนี้เราจะมาเปิดหน้ากากสีขาวนี้ เพื่อมองให้เห็นความจริงที่อยู่ข้างในกันค่ะ เรื่องราวของเกอิชาเริ่มต้นขึ้นในยุคเอโดะของญี่ปุ่นค่ะ ประมาณช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ยุคนั้นเป็นยุคที่สงบสุข บ้านเมืองไม่มีสงครามแล้ว พวกซามูไรก็เริ่มตกงาน แต่ชนชั้นพ่อขากลับรวยขึ้น รวยขึ้น พอคนมีเงินมีเวลาว่าง ก็เริ่มแสวงหาความบันเทิงเริงรมย์มันเลยเกิดสถานที่ที่เรียกว่า อุกิโยะ หรือโลกแห่งความล่องลอยขึ้นมาค่ะ พูดง่ายๆก็คือย่านเริงรมย์นั่นเอง ที่นี่มีทั้งโรงละคร ร้านน้ำชา และแน่นอน ย่านโคมเขียว ที่มีหญิงงามที่เรียกว่าโอยรัน หรือโสเภณีชั้นสูง เป็นดาวเด่นของย่านนี้ โอยรันเนี่ยคือซุปตาตัวจริงเลยนะคะ สวยสง่า ค่าตัวแพงมาก และเป็นผู้หญิงที่ขายบริการทางเพศอย่างเปิดเผย อ่ะจำภาพของโอยรันไว้นะคะ เพราะนี่คือจุดที่จะทำให้เราเข้าใจความแตกต่างของเกอิชาค่ะ จุดเปลี่ยนมันเริ่มจากตรงนี้ค่ะ ในยุคแรกๆเนี่ย เกอิชาเป็นอาชีพของผู้ชายค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ พวกเขาถูกเรียกว่าไทโคโมจิทำหน้าที่เหมือนตัวโจ๊กเกอร์ คอยให้ความบันเทิง เล่นดนตรี เล่าเรื่องตลกในงานเลี้ยงของพวกเศรษฐี แต่แล้วในกลางศตวรรษที่ สิบแปด ก็มีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาค่ะ พวกเธอเรียกตัวเองว่า อนนาเกอิชา หรือเกอิชาหญิง พวกเธอไม่ได้มาเพื่อแข่งขันความงามหรือขายร่างกายแบบโอยรัน แต่พวกเธอเสนอสิ่งที่แตกต่างออกไป นั่นคือศิลปะค่ะ พวกเธอเล่นดนตรี ร้องเพลง เต้นรำ และที่สำคัญคือศิลปะในการสนทนา ที่ทำให้แขกรู้สึกผ่อนคลาย ฉลาด และมีเสน่ห์ที่สุดในโลก นี่คือจุดกำเนิดของเกอิชาหญิงที่เรารู้จักกันค่ะ เส้นทางสู่การเป็นเกอิชาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ มันคือการฝึกฝนที่หนักหนาสาหัสตั้งแต่เด็กๆเลย เด็กผู้หญิงจะเข้ามาอยู่ในบ้านเกอิชาที่เรียกว่าโอคิยะ เริ่มจากการเป็นคนรับใช้ ฝึกฝนมารยาท จากนั้นจะเลื่อนขั้นเป็นไมโกะ หรือเกอิชาฝึกหัด ชีวิตของไมโกะคือการเรียน เรียน และเรียน ทั้งการร่ายรำ การร้องเพลง การเล่นเครื่องดนตรีชามิเซน การจัดดอกไม้ พิธีชงชา และที่สำคัญที่สุดคือ ศิลปะแห่งการสนทนา พวกเธอต้องเรียนรู้ที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลาย ฉลาด และมีเสน่ห์ที่สุดในโลก ทีนี้เราจะแยกเกอิชากับโอยรันออกจากกันได้ยังไง ดูที่การแต่งตัวก็ได้ค่ะ โอยรันจะแต่งตัวอลังการดาวล้านดวง กิโมโนสีสันฉูดฉาด และที่สำคัญคือจะผูกโอบิไว้เข้าหน้า เพื่อให้ถอดง่าย ซึ่งก็ชัดเจนนะคะว่าเพื่ออะไร ในขณะที่เกอิชาจะแต่งกายดูสง่างามแต่เรียบกว่า โอบิจะผูกเป็นปมใหญ่ๆไว้ข้างหลัง ซึ่งมันผูกยากและแก้ยากมาก ต้องมีคนช่วยใส่ นั่นเป็นสัญลักษณ์ที่บอกเป็นนัยๆเลยว่า ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อถอดชุดนะจ๊ะ โลกของเกอิชากำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุด แล้วทุกอย่างก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่เกือบจะทำให้วัฒนธรรมนี้ล่มสลาย นั่นคือสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ พอสงครามเริ่มขึ้น ย่านเริงรมย์ต่างๆ ถูกสั่งปิด เกอิชาต้องกระจัดกระจายไปทำงานในโรงงาน หรือไปใช้ชีวิตแบบอื่นเพื่อความอยู่รอด แต่จุดที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ที่สุด คือช่วงหลังสงครามค่ะ ตอนที่ทหารอเมริกันเข้ามาในญี่ปุ่น มีผู้หญิงขายบริการจำนวนมาก ที่ฉวยโอกาสแต่งตัวเลียนแบบเกอิชา เพื่อดึงดูดลูกค้าฝรั่ง ทหารอเมริกันที่ไม่เข้าใจวัฒนธรรมญี่ปุ่น ก็เหมารวมไปเลยว่า อ๋อ ผู้หญิงหน้าขาวปากแดงใส่กิโมโนแบบนี้ก็คือโสเพณีนี่เอง และภาพจำผิดๆนี้ก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกตะวันตกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังสงคราม โลกของเกอิชาต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อกลับมายืนอีกครั้งค่ะจำนวนเกอิชาลดลงฮวบฮาบจากหลายหมื่นคน เหลือแค่หลักพัน และในปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้น พวกเธอต้องต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย ต่อสู้กับความเข้าใจผิดๆ และต่อสู้เพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่เปราะบางนี้ไว้ มาถึงตรงนี้เราน่าจะพอได้คำตอบของคำถามสำคัญกันแล้วนะคะว่า ถ้าเกอิชาไม่ได้ขายร่างกาย แล้วพวกเขาขายอะไรคะ คำตอบก็คือ พวกเขาขายศิลปะและเวลาค่ะ พวกเขาขายประสบการณ์สุดพิเศษที่จะพาคุณหลุดเข้าไปในโลกแห่งความงาม ความสุนทรี และความสง่างามของญี่ปุ่นยุคเก่า พวกเธอคือศิลปิน คือผู้มอบความบันเทิง คือนักสนทนาที่ชาญฉลาด คือผู้ดูแลรักษามรดกทางวัฒนธรรมให้ยังคงมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ผู้หญิงขายบริการ เรื่องราวของเกอิชาสอนให้เรารู้ว่า เราไม่สามารถตัดสินใคร หรือวัฒนธรรมไหนจากเปลือกนอก หรือจากคำบอกเล่าที่ผิดๆได้เลยค่ะ เบื้องหลังหน้ากากสีขาวนั้น คือเรื่องราวของการต่อสู้ การฝึกฝนอันยาวนาน และความภาคภูมิใจในศิลปะที่พวกเธออุทิศทั้งชีวิตให้ สรุปสั้นๆเลยก็คือ เกอิชาไม่ใช่โสเพณีค่ะ
แต่คือศิลปินชั้นสูง ผู้ขายประสบการณ์ทางศิลปะและวัฒนธรรมที่หาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว มุมมองที่มีต่อเกอิชาเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า และคิดว่าในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างรวดเร็ว ศิลปะที่ต้องใช้เวลาฝึกฝนยาวนานแบบนี้ จะยังคงอยู่ต่อไปได้อีกนานแค่ไหนคะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง History Bite ของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ